ค่ะทุกคนวันนี้เรากำลังจะมาไปตะลุยหน้าวัดพระธาตุ
พูดชัดๆเลย
ตะลุยกินหน้าวัดพระธาตุนะคะ แล้วก็แขวนโคมเสร็จแล้วเนาะ
ครับ
ไปกันค่ะ
ตอนนี้เราไปตะลุยกินกันก่อน ไม่รู้เราจะมีอะไรกินหรือเปล่า ไปดูกันก่อน
ของกินคือแบบเยอะมากนะ
อ่า
แบบเดินขาลากไม่ลืม
อ่า วันนี้คนมากันเยอะเลยครับ
เยอะมากนะ
มีวันหยุด
ใช่เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะ
วันอาทิตย์
วันวันศุกร์ก็จะเยอะกว่านี้
ครับ วันศุกร์จะมีถนนคนเดิน
เดินด้วย
ครับ วันนี้ก็ไม่มีถนนคนเดิน แต่ผู้คนก็มากันเยอะอยู่
เยอะมากนะคะ
เดี๋ยวเราจะเดินกันออกไปข้างนอกนะครับ
โอ้ไม่ทำแบบนั้นอะไร
ทางหน้าวัดเอาคุณยายเร็ว
คุณยายไทยยายสวัสดีนะยายทักทายหน่อย
อ่า ดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
มาค่ะ
ไปกันค่ะ
เรามากันสามคน
ระ ระวังรถด้วยนะคะ
<chuckles> รถมาก่อนมันจะชนเราก็ชนมันก่อนเดี๋ยวเอาตูดชนมาตุ้งตุง
ไปค่ะตู้ดู
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันก่อนนะครับ
ตึ้งตึ้ง ตึ๊ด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 เดี๋ยวเอมี่กาดิ
แล้วหันกล้องไปทางโน้นดิ ดูคนมาเยอะไหม
คนเยอะมากนะคะทุกคนคือแบบ
อ่า อ่า
คนคือแบบเยอะ
ระวังรถด้วยระวังรถด้วยนะครับ
เดินเยอะมาก คนแบบเดินเยอะ
อืม
คนคือแบบเยอะมากนะ
อืม อืม
นี่นะคะเขาก็เดินเขาก็ขับรถกันเข้ามานะคะเนี่ย แต่เราไปจอดข้างนอกนะคะ
วับวุบวับ
มาหาของกินกันเราจะมีอะไรกินบ้างเนาะ เรากำลังเดินออกจากวัดใช่ไหม
ใช่เลยครับ แบตจะหมดหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
<chuckles> หมดก็แค่นั้นนะเนาะ
ใช่ค่ะ
ถึงตรงไหนก็แค่นั้นนะ
จาก
<coughs> จะกินแบบไหนดี
ไม่รู้ค่ะ
ไปดูกันเนาะ
ไปซื้อโค้กก่อนได้ไหมคะโค้กวุ้นนะคะ
อ่า มีด้วยเหรอ
ไป มีค่ะนู่นค่ะ
ทำไมตาไวจัง
ลูกโป่งนะคะ มีเพียบเลย นู่นนะคะโค้กวุ้นร้านอยู่นู่นนะคะ
ระวังรถครับระวังรถ
ร้านอยู่นู่นนะคะ นู่นไปเลย
อ่า ลองหันหันไปทางโน้นนี่มีของเยอะไหม
เยอะอยู่นะ
หันไปทางโน้นทางโน้น
แบบคนของเริ่มตั้งแต่ตรงนู้นเลยใช่ไหม
ไม่ไม่เห็นนะ ค่อยๆค่อยๆถ่ายหนูแกว่งไปมาได้เวียนหัวเลย
<laughs> ตาไปซื้อน้ำ
ไป พกวุ้นเหรอ
ใช่ค่ะ ซื้อโค้กวุ้นนะคะ
เนี่ยหันไปทางนี้เห็นโคกวุ้น
ตา
เห็นป่ะ
ร้านนี้นะ
จะกินโคกวุ้นวะ คือจะกินโคกวุ้น
อันนี้หนูเคยกินที่เชียงใหม่อร่อย
นะ
ตาแหวงได้แล้ว สวัสดีทุกคนที่กำลังเข้ามาด้วยนะ อุ้ยก็พูดนัก เอามาแจกแก้ไม่ดูเรา แสวงเอา หนึ่งขวดก็ยี่สิบห้าบาท
ขวดเดียวก็พอแล้วกิน
อาบาตีดา
แบ่งกันชิม
อาบาตีดาอาบาตีดา แบบคนก็มาเยอะอยู่นะวันนี้ใช่ไหมคะตาตาพูดเลย
มากันเยอะเลยครับ นี่เป็นบรรยากาศที่หน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ โอ้แบตต่ำครับ <laughs>
ปิดก่อนครับ โอเค
เดี๋ยวจะตกใส่ละ
<laughs> ตาขวดนี้
ปิดปิดก่อน
วัน
อ่าบอกเขาว่าหยุดหยุดกันนะบ๊ายบาย
บายบาย บายบาย